การประชุมของคณะกรรมการผู้แทนถาวรประจำอาเซียนหรือ ซี พี อาร์ โดย ซี พี อาร์ นี่จะเป็นผู้พิจารณาให้ข้อเสนอแนะต่างๆรวมไปถึงรับรองเอกสารเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ สองพันยี่สิบห้า วันนี้ที่ประชุม ซี พี อาร์ ก็ได้รับข่าวดีนะครับว่าการเจรจาแผนปฏิบัติการกับสหรัฐ จีนและนิวซีแลนด์สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ติดตามกับคุณ NinNillaya ตรีวรวัฒน์รายงานจากกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
ค่ะคุณกิติคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะคะเพื่อมาเกาะติดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะวันนี้เป็นการประชุมวันแรกนะคะของเจ้าหน้าที่ระดับสูงอาเซียนหรือว่า ซี พี อาร์ ซึ่งหมายถึงคณะกรรมการผู้แทนถาวรประจำอาเซียนค่ะในการประชุมครั้งนี้นะคะจะถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ การประชุมของคณะกรรมการผู้แทนถาวรอาเซียนตลอดทั้งวันนี้นะคะก็พิจารณาประเด็นเกี่ยวกับการเตรียมการประชุมสุดยอดที่จะเกิดขึ้นค่ะแล้วก็เรื่องต่างๆที่จะพิจารณาในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยส่วนประเด็นอื่นๆที่สำคัญเป็นพิเศษก็คือการพิจารณาและเห็นชอบเอกสารกับประเทศคู่เจรจาที่จะช่วยยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาค่ะ
ปีนี้ตัว ซี พี อาร์ เราได้ดำเนินการเจรจาแผนปฏิบัติการนะคะระหว่างอาเซียนนะคะกับอีกเจ็ดประเทศนะคะประเทศคู่เจรจาที่สำคัญสำคัญนะคะในวันนี้เราก็ได้รับทราบว่าเรามีการทำการเจรจาสำเร็จนะคะในเรื่องของแผนปฏิบัติการกับจีนนะคะแผนการปฏิบัติการกับนิวซีแลนด์แผนปฏิบัติการกับสหรัฐซึ่งจะมีการรับรองกันในการประชุมสุดยอดครั้งนี้
สามประเทศนี้เพิ่งจะให้การตอบรับในวันนี้นะคะส่วนประเทศรัสเซียกำลังดำเนินการเจรจาอยู่และคาดว่าจะเสร็จสิ้นในปีหน้าส่วนประเทศที่เหลือคือประเทศอินเดียเกาหลีใต้และแคนาดาเจรจาสำเร็จไปแล้วตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยตลอดการประชุมนะคะสื่อท้องถิ่นเดอะสตาร์ของมาเลเซียรายงานอ้างการเปิดเผยของรองผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียดาโตฮัสซานีกาซารีว่าการประชุมครั้งนี้นะคะเตรียมความพร้อมด้านมาตรการรักษาความปลอดภัยมากเป็นพิเศษค่ะขณะนี้กระจายตำรวจมากถึง สี่พัน นายและระดมทหารถึง สี่พันห้าร้อย นายนอกจากนี้ยังมีหน่วยแม่นปืนชุดปฏิบัติการพิเศษ ยู ที เค ของมาเลเซียร่วมอยู่ด้วย สามร้อย นายนะคะซึ่งผู้อารักขากลุ่มนี้ใช้หลักสูตรเดียวกับหน่วยต่อต้านก่อการร้ายสากล จี เอส จี ไนน์ ของเยอรมนีค่ะซึ่งเทียบเท่าได้กับหน่วย SEAL Team ซิกซ์ ของสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ส่วนบัตรของสื่อมวลชนรวมถึงผู้แทนแต่ละประเทศที่จะมาเข้าร่วมในการประชุมวันนี้นะคะก็จะต้องหลังจากที่เดินผ่านเข้าเครื่องสแกนวัตถุระเบิดค่ะก็จะต้องมีการตรวจบัตรประจำตัวค่ะซึ่งมีลายน้ำซ่อนอยู่ภายในนะคะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็ยากต่อการปลอมแปลงค่ะส่วนประเด็นในการประชุมวันพรุ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจนะคะแล้วก็คาดหวังว่าจะสามารถได้ข้อสรุปการเปิดการค้าเสรีอาเซบหรือว่า ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคระหว่างอาเซียนกับ หก ประเทศคู่ค้าค่ะ นั่นก็ได้แก่จีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็อินเดียค่ะ
ครับเราพักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้ามาพบกับเส้นทางวิศวกรรมนะครับมีงานวิจัยหลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับ